เปิดเป๋าซุปตา คู่จิ้นสุดฮอตนุ๊กปา
เอ๊
ย
แล้วทำไมไม่ปิด
พอดี มีพ่อเป็นตำรวจครับสายสืบอะไรเงี้ย
อ๋อต้อง
อืมมาไปไงพี่
ห้ามต่อเขาห้ามเปิด
เขาห้ามแกะ
มันจะแกะออกทำไม
กูสวยแล้วคนทำ กระเป๋าโอเค หยวนหยวนกันหยวนหยวนกันให้ได้เสมอนั่นแหละ
ไหนนี่ ใส่ใส่ใส่มึงดู
พี่หลีเอา
โอ้ยมันสิต่างกันมึงไหนเนี่ย
เฮ้ยก็ให้ได้เสมอเปิดให้เบิร์ดเปิดให้เบิร์ด เปิดให้เบิร์ดหลวด
เอาสอนยังอ่ะ เอามาเบิ่งดูกระป๋องกันน่ะ
ของส่วนตัวนะครับ
เอามาเบิ่งดู
ของส่วนตัวนะครับ
เอามาดู
แล้วเมื่อกี้อะแล้วเมื่อกี้
เออมันคืออะไรเออนี่ออกอันนี้ออกจากกระเป๋าเลยของส่วนตัว
เคยได้ยินเคยได้ยินคำว่าพังพลาดไหม
พังพลาดพลาดพังอะไรหูฟัง
ต้องมีหูฟัง
แล้วมัน หูฟังทำไมเหลืออันเดียวครับ
มันหายครับ
มันไปไหนครับเนี่ย
ไม่รู้มันหาย
โอ้แล้วมันระดับวิถีซุปตา
ยังไงอะคู่นี้อะอันนี้ก็ดู
ระดับวิถีซุปตาทำไมใช้หูฟังแค่อันเดียวครับ
มันหาย
หวานแหววมุ้งมิ้ง
พอดีแหละ
เข้ากับหน้าตาไงพอทาปุ๊บไปนะ
อืม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูคุณกระทา เออเห็นไหมก็ต้องมีการทา อ่ะเราโชว์ของเขาบ้างเราโชว์บ้างเออ
โอ้สั่นจุดๆอยู่
โอ้ทาได้ได้จืดจางมากเฉยชามาก
โอ้พกยาด้วยเหรอครับ โอ้
เอาไม่เคยได้ยินเหรอ
อะไรครับ
พกยามาด้วยเหรอ
อะไรพกเมียมาด้วยเหรอครับ
พกยามาด้วย
นิดนึงก็เอาเนาะ เออ
ตุ๊กตามีเงินเยอะนะครับ นี่
อย่าอย่าอย่าไปรวมอย่ารวม
เขาชอบให้เพื่อน
คนละกองคนละกอง
อย่ารวมอย่ารวม นี่นี่อย่ารวม
เขาชอบให้เพื่อนยืมเงิน
คือไม่ใช่กฐินพระป่าเขาต้องรวมแล้วค่ะ
อย่ารวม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 
พวกปากกาเหมือนนักธุรกิจ
อ่ะเราเทียบเทียบกันนะปากกาครับ
เอออ่ะอ่ะถืออ่ะถือเทียบกันเลยอันนี้
นี่ครับ
เป็นยังไง
เอาลองเขียนลองเขียนดูเขียนเขียนลงไป
อืม ไม่ออกว่ะ
ผิดด้านครับ
ข้าวทุกเม็ดนะคุณขา
ไม่ทำไมลบได้วะ ที่แสดงว่าถ้าเขียนใส่มือคนก็ต้องลบออกสิ
อ่ะไม่รู้อ่ะ ต้องลองดู
คิดคิดว่าลบออกไหม
ไม่แน่ใจว่ะ
แต่แต่ก็คิดว่าลบออกใช่ปะ
เราเราบอกอยู่มั้ง
ลองดูสิ อ่าอ่าลบสิ
อ่ะ
อ่าหัวใจหัวใจ อ่าตายแล้วลบไม่ออก
ทำไมไม่ออกอ่ะ
ออกว่ะออกขี้ใครออกแล้ว
พูดทำมันลายอ่ะ ฉันลมหวนแกล้งฉันน่ะ
กระเป๋าเงิน
อ่ะอันนี้หนึ่งร้อย เดี๋ยวนะตรวจก่อนตรวจก่อน อ่าโอเค
อ่ะเขามีตรวจเลยนะเธอ
อืมตรวจก่อนเดี๋ยวเผื่อมี
เออ ว้าย นี่ก็มีอันเหมือนกัน
มีมีมีครับมี
จะมาว่าผมว่ายันคนเดียวได้ไงนี่ยังไง
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าอันนี้อันนี้มันคือแบงค์ยี่สิบตั้งแต่เรายังเด็กเลยนะฮะ
อันนี้ยังไงนี่ยังไง
อ่า
เนี่ย
อืม
แต่เรายังเด็กเลยนะฮะแบงค์หนึ่งแบงค์สิบบาทแบงค์หนึ่งบาทก็มีนะคุณแม่เนี่ย
เออ เออเธอเก็บหมดเลยอ่ะ
เออ
ครับอย่าคิดว่ามีแต่ตัวเองพกเป็นยัน
โอ้ เอาซินมาซินมาซิน
นี่ กันทุกอย่าง
อ่ะ เขาบอกว่าไง
อืม
อ่าถ้าภาษาบ้านนุกเขาเรียกว่าสินกางเกงแม่
อืม
กันของได้ทุกอย่าง
อ่า
อ๋
นี่
อ
เอาเราปัดเป่าปัดเป่า ปัดเป่า
ทำพิธีเหรอ
ปัดเป่าทำพิธีของบดีจงออกไปเด้อ นี่เจ้าของดีๆเขามาเด้อ ก็ตุกทำไมเนี่ย
เอ้าใครพูดกับผมเหรอครับเนี่ย
เห็นไหมฮะ
เห็นไหม
เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะแล้วถ้าถ้าเกิดอยากจะ
เออ เอาไอ้นุกไปไหนอ่ะ
ได้ไหนไม่เห็นผมเลย
ไอ้นุกไปไหนอ่ะ
มันมีพรพิเศษสำหรับแม่ไงอาจจะทีนี้เมื่อกี้รูปลงคือจะหายหมดทุกอย่างอันนี้รูปขึ้น
อ่า
อ่า อะไร เพื่ออะไร
อะไรวะอันจริงวิธีการเลือกกระเป๋าของเราเป็นยังไงบ้าง
ตามจริงไม่ได้เลือกกระเป๋าเลยครับส่วนมากเป็นพี่ๆ
พี่พี่ เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี
ซื้อให้
ตั้งแต่เราก้าวเข้ามาที่ที่แรกเราไม่ไม่รู้จักพวกของแบรนด์เนมหรือว่าไม่รู้จักการใช้ของที่ ที่ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าอย่างนี้ก็เพิ่งมารู้จัก รู้จักเพราะพี่ๆแฟนคลับ
ลองทาลิปทาลิปสักหน่อยดิ
เขาอยาก
ปากแห้งเขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเอาเป็นห่วงเออ
อ่าปากแห้งปากแห้ง เดี๋ยวอยู่เฉยเดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวนะไปนึง อ่ะเมม อ่ะพูด เชื่อแม่ลูกเชื่อแม่ แม่แดงชมพูอันนี้เลือกกับมือในเซเว่น
ครับไม่รู้พูดถึงไหนแล้วตอนนี้
อ่ะ
เห็นเธอเคยโพสต์มีกางเกงนงเกงในด้วย
ใช่ครับกางเกงในรอบก่อนที่มาทัวร์คอนเสิร์ต กางเกงในลืมซักกางเกงในมา ก็เลยไม่ได้เอามาสักตัวเขาก็ซื้อมาให้
อืม
เออ
แต่เขาแต่เขาซื้อมาผิดไง เรามันเรามันเครื่องใหญ่ไงเขาซื้อไซส์
อ่า
M มาให้เราใส่ เอ็กซ์ แอล อืม
เหรอ วันนี้จะโชว์ของที่
<laughs>
แฟนคลับซื้อให้ค่ะ อ่ะ
อันนี้อันนี้ก็ซื้อให้ครับนี่อันนี้ก็ซื้อให้ครับใช่ครับนี่
เธอไม่ต้องซื้ออะไรเลยเหรอ
เนี่ยแบบนี้เขาก็ซื้อให้
ใช่ครับ
ผลงานตอนนี้ของนุ๊กปายมีอะไร
ครับ
อ๋อ
บ้างคะติดตาม
NineEntertain Meet and Greet ครั้งที่หกสิบสี่
ได้เวลามาร่วมฟินกับพวกเรา
นุกครับ
ไปครับ
เราทั้งคู่พร้อมมามอบความสุขเอาใจไว้เก่า
แท็กทีมรวมพลังเหล่า เอฟ ซี
จัดกิจกรรมสุด Exclusive
แล้วอย่าลืมมาเล่นเกมชิงความเป็นตัวจริงด้อมนุกปาย
สิบสามพฤศจิกายนนี้ แล้วพบกันนะครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ